ปลากดโอ้ยใสสวยด้วย ลากให้ผ่านช่องประตูมาก่อน เบ็ดเบอร์เล็กครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เบ็ดตัวเล็กนิดเดียวเนี่ย อะไรวะ ปลาอะไร ปลาอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้กดปลากดครับ ปลากดโอ้ยใสสวยด้วย ลากให้ผ่านช่องประตูมาก่อน เบ็ดเบอร์เล็กครับ อันนี้เบ็ดเบอร์ตกปลาสลิด เออ ว้าวโอ้โหใสสวยครับ กดครับ นี่ คันเกือบล่วงน้ำนะครับดูครับ นี่ ไซส์สวยครับ โอเคครับผมไซส์สวยเลย <laughs>